สวัสดีครับคุณอยู่กับช่อง ซีเล้ง CH นะครับและวันนี้ศึกประชันของเล่นในธีมโจรสลัดนะครับผมระหว่างเรือโจรสลัด Going Merry ของ One Piece นะฮะนำโดยลูฟี่หมวกฟางนะฮะและเรือหุ่นยนต์โกไคกาไลออนและโกไคโอจากซีรีส์โกไคเจอร์นะครับผมของเล่นโจรสลัดของ 2 เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงฮะมันจะเจ๋งมันจะ detail มันจะอะไรยังไง การปะทะกันของของเล่นโจรสลัดนะฮะไปดูกัน
มาครับผมสตาร์ทต้องเปิดที่หน้ากล่องเลยนะครับ หน้ากล่องก็จะลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นกล่องสีน้ำเงินนะ คือรุ่นเนี่ยมันจะมี 2 สีคือกล่องสีน้ำเงินกับกล่องสีแดงนะครับ เหมือนรุ่นสีน้ำเงินเนี่ยของเราเนี่ยจะเป็น premium color version นะครับ เราไปเห็นในคลิปฝรั่งสีแดงกล่องสีแดงข้างในก็ไม่ต่างจากกล่องนี้เลยนะ โอเค มาดูด้านข้างกันครับผม ด้านข้างเขียนว่า Going Merry นะฮะ ด้านหลังก็จะเป็นบอกว่ามันประกอบเป็นรูปร่างแบบไหนได้บ้างนะครับ แน่นอนขวาสุดก็จะเป็นรูปเรือ Going Merry นะฮะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นใบเรือรุ่น 20 ปี One Piece ได้นะ เป็นรูปลูฟี่เขียนชูมือเลข 20 นะครับผมด้านล่างกล่องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ด้านข้างครับ สวยงามนะฮะ หน้ากล่องถือว่าดี มาแกะออกมานะครับ ก็จะมี 2 ส่วนเนาะ คือส่วนบนที่อยู่ในกล่องพลาสติกนะครับ แล้วก็ส่วนล่างที่อยู่ในลังโฟมนั่นเองนะฮะ นี่โอ้โห เป็นไงครับ เปิดมาอลังการนะครับ อันดับแรกครับ หยิบองค์ประกอบต่างๆ มาดูเลยแล้วกันนะครับ สิ่งแรกครับใบเรือนะฮะ มีใบเรือประมาณ 3 แบบให้เปลี่ยนนะครับ คล้ายๆ action figure เนาะ แต่อันนี้เป็นแบบ action boat นะครับผม แล้วก็หยิบตัวเรือออกมานะครับ นี่สวยมากนะ ตอนแบบ first impression เมื่อตอนซื้อมาครั้งแรกคือแบบสวยมากๆนะ ซื้อมาตั้งแต่ปี 2018 นะครับผม ในนี้มีชิ้นส่วนค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมตอนแกะเข้ามาครั้งแรกก็แบบเฮ้ยมันเอาไว้ทำอะไรวะ อย่างอันเนี้ยเอามาเป็นฐานนะครับ แล้วก็อย่างอันนี้ก็เป็นดาดฟ้าเรือชั้น 2 ด้านหลังนะครับ เห็นไหมสวยงามมากนะเจ๋งมากเดี๋ยวไปดูลูกเล่นกันในคลิปนะครับ มาครับมาดูที่ฐานกันก่อนเลยนะฮะ อันนี้คือฐานของเรือ Going Merry นะครับนี่เราก็ต้องเอาเรียกว่าแท่นวางแล้วกัน ก็ต้องต่อนะแท่นวางก็ต้องต่อนะครับนี่แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปอีกนะครับมันเอาไว้สำหรับเอาเรือ Going Merry มาวางนะครับ อันนี้คือเรือ Going Merry ที่อยู่ในกล่องนะครับ นี่หน้าตาก็คือสวยมากนะ ถ้าเห็นของจริงคือแบบ detail คือดีมากโดยเฉพาะผิวไม้คือแบบเขาลง detail ผิวไม้ให้เหมือนผิวไม้จริง ๆ มากๆเลยนะครับ นี่หมุนสักรอบหนึ่งนะฮะประมาณนี้นะครับ รอยที่เห็นตรงนี้นะครับเป็นรอยที่น่าจะเกิดจากการเราทำตกเนาะคือฐานมันค่อนข้างโคลงเคลงนะแล้วมันก็ร่วงจากชั้นเลยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งแบบว่าตกใจมากกรี๊ดมากนึกว่าจะเจ๊งแล้วนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นห้องควบคุมนะ เห็นน้อยมากๆในเมะแทบจะไม่เห็นเลยดีกว่านะครับ เป็นห้องควบคุมใต้หน้าเรือนะครับ แล้วก็ดึงออกมา อันนี้เป็นสมอนะครับ นี่เป็นห้องแบบดึงสมอห้องควบคุมมีปืนใหญ่ด้วยนะครับ ความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างที่เห็นครั้งแรกว้าวมาก คือมันสามารถหมุนแล้วก็ดึงสมอที่ทอดเนี่ยดึงกลับขึ้นมาได้เห็นครั้งแรกคือว้าวมากเลยนะ อีกหนึ่งอย่างครับมันสามารถเปลี่ยนหัวได้นะครับ คือในเรื่องนี้มันถอดหัวแมรี่ออกแบบนี้ไม่ได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้เป็น ลูกเล่นของของเล่นเรานะครับ และก็เราสามารถดึงสมอนะครับให้เหมือนในซีรีส์แบบนี้เลยคือในเรื่องเนี่ยชอบเอาสมอมาเกี่ยวไว้ตรงนี้เนาะลูกเล่นหลักๆของของเล่นชิ้นนี้ก็คือตัวเรือนั่นเองนะครับมีหลายฟังก์ชันซ่อนอยู่นะครับนี่เราสามารถดึงส่วนหัวกับส่วนกลางถึงท้ายตัวดึงออกมาได้แบบนี้นะครับแล้วก็ดึงท้องเรือเปิดออกมาได้แบบนี้นะครับซึ่งอันนี้เราเปิดผิดนะฮะเราต้องแกะขอบข้างๆออกก่อนนี่แบบนี้เอาขอบซ้ายขอบขวาออกก่อนนะครับถึงจะเปิดท้องเรือได้นี่ลักษณะนี้เลยข้างในก็มุมนี้ไม่ค่อยเห็นอีกแล้วนะห้องนั่งเล่นมุมที่ห้องน่าจะเป็นห้องที่พวกนั้นใช้นอนกันซะส่วนใหญ่นะครับ
แล้วก็ห้องว่างๆไว้เก็บปืนใหญ่มุมนี้เห็นน้อยมากนะในเมะ
คราวนี้เราจะประกอบคืนแล้วครับผมนี่ใส่ฝาเข้าไปแล้วก็ใส่ซ้ายใส่ขวานะครับไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรไม่รู้ชิ้นส่วนเรือเลยนะครับนี่ใส่หัวเรือเข้าไปหลังจากนั้นทำการติดเพดานชั้น2ลงไปนะครับซึ่งชั้น2เนี่ยมันเป็นห้องคุมหางเสือเนาะความจริงมันควรเป็นห้องครัวของซันจิหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ความเจ๋งคือเนี่ยมันเป็นรูปหัวแมรี่จริงๆนะคุมหางเสือเรือได้เหมือนเรือจริงๆเลยนะครับซ้ายขวาซ้ายขวา
มาครับ item ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือเสากระโดงเรือนั่นเองนะครับผมไม่มีไม่ใช่เรือนะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เอาส่วนไม้ค้ำไม่รู้เลยว่าเขาเรียกส่วนต่างๆว่าอะไรเอาเป็นว่าทำให้มันเป็นเรือนะครับผมส่วนของเสานั่นเองนะฮะอันนี้ธงของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับผมนี่ติดแท่นคนยืนส่องขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วก็ตรงนี้มันยุ่งยากมากเลยเหมือนต้องติดตรงนู้นตรงนี้เพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับแล้วก็ติดใบเรือขึ้นไปนะครับใบเรือตรากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะฮะนี่เลยใส่เข้าไปนะครับสวยมากเลยนะแล้วก็ติดตัวยึดอีกอันนึงคือเรือลำเนี้ยตัวยึดเยอะมากเลยนะแล้วประเด็นคือเล็กมากนะแต่ละชิ้นคือแบบเล็กจริงๆมันต่อนานมากเลยนะครับผมเนี่ยดูดิดูนิ้วของเราเมื่อเทียบกับ ตัวที่ยึดสีเห็นไหมมันไม่แปลกเลยนะครับที่คลิปนี้จะใช้เวลาทำนานมากนะฮะมีคนเรียกร้องคลิปนี้เยอะมากนะครับแต่ก็ใช้เวลาค่อนข้างมากนะในการแบบถ่ายแต่ละองค์ประกอบออกมาเนี่ยกว่าจะประกอบได้แต่ละส่วนก็คือนานมากเลยนะครับผมนี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับ ดูนิ้วเราก็ใหญ่เนอะของก็เล็กเหลือเกินนะครับอันนี้ต้นส้มของคุณเมลเมลนะครับผมเป็นเรียกได้ว่าพี่น้องคนละญาติคนละพ่อคนละแม่กับนามินะครับนี่ประดับเข้าไปถ้าไม่บอกก็ต้องคิดว่ามันเสร็จแล้วถูกไหมฮะเพราะว่ามันดูสวยมากเนาะแต่ว่าความจริงคือยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่า detail เรือลำนี้ค่อนข้างดีงามมากนะฮะมันต้องมีเสาของใบเรือด้านหลังอีกนะครับใส่ใบเรือด้านหลังเข้าไปนะครับเราเดาว่ามันน่าจะเอาไว้แบบคุมทิศทางลมมั้งใช่ไหมมันมีความแบบลูกศรนะเราเดานะแล้วก็ยึดติดครับแบบทำให้มันแข็งแรงนะครับโครงสร้างน่าจะคล้ายกับเรือแบบนี้จริงๆนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะงานละเอียดมากละเอียดจนต่อยากมากๆเลยนะครับผมเสร็จแล้วอะเอาไปปักลงไปแบบนี้เลยนะฮะเห็นความแบบสายระโยงระยางด้านล่างไหมครับนี่ยังไม่เสร็จนะฮะเราต้องเอาไปปักทีละตำแหน่งทีละตำแหน่งเองเนี่ยโอ้โหยุ่งยากมากเลยนะครับกดลงไปแบบนี้นะฮะแล้วก็กดลงไปนะฮะต้องสคริปต์เลยนะเพราะว่าความจริงคือใส่ประมาณ10 นาทีนะกว่าจะครบทั้ง4รูนะครับผมมาถึงขนาดนี้คิดว่าเสร็จหรือยังครับแน่นอนว่ายังนะครับมันจะต้องมีเขาเรียกว่าสายยึดเนาะหน้าเรือหลังเรือนะครับสายยึดหน้าเรือกับเสากระโดงอ่ะโอ้โหสายนี้คือเล็กมากแล้วก็รูเชื่อมคือแบบยุ่งยากมากๆนะครับ
แบบนี้ถึงเขาต้องเอาแบบไขควงมาแบบช่วยจิ้มเพื่อให้มันลงรู detail มันจะดีไปไหนครับเนี่ยดีจนแบบคนต่อรำคาญว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ
ต่อหน้าเรือเข้าไปครับผมนี่เส้นเชือกแห่งความมั่นคงก็ยึดติดเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่ามันคือเชือกอะไรเราเรียกว่าเชือกแห่งความมั่นคงแล้วกันเรียบร้อยโอ้โหกว่าจะต่อเสร็จ มาครับผมเพิ่ม option ครับเปลี่ยนใบเรือเป็นใบเรือรุ่น 20 ปีนะฮะติดเข้าไปแบบเดิมเลยนะครับผมยุ่งยากมากต้องติดนู่นติดนี่นะกว่าจะเสร็จนะครับ มาแล้วฮะใบเรือวันพีซฉลอง 20 ปี นี่คือภาพเดียวกับที่เราเห็นในตู้โชว์ของงานโมเดลเลยนะก็คือเราเห็นตัวเนี้ยอยู่ในตู้แหละเราก็ว่าเฮ้ยมันสวยมากเลยซื้อมาดีกว่านะครับมาฮะอีกหนึ่ง option นั่นก็คือใบเรือที่ถูกพับขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับผมนี่แค่นี้แหละไม่มีอะไรเลยเวลาเรือแบบว่ามันจอดพักอะไรเงี้ยเนาะก็ต้องเอาใบเรือขึ้นนะครับต่อไปเราจะมาเปลี่ยนเป็นโหมดเรือแมรี่ที่พังแล้วนะฮะก่อนอื่นก็เปลี่ยนเสากระโดงเรือนะครับแล้วก็ทำการแยกส่วนแบบนี้เลยครับฟึบนี่นะฮะแยกออกมาเป็น2ท่อนนะเพื่อทำให้มันพังนะครับผมแกะนู่นแกะนี่ดึงนั่นดึงนี่ออกนะครับผมนี่แยกชิ้นส่วนออกมาประมาณนี้แล้วก็เอาชิ้นส่วนสำหรับทำเรือให้พังใส่เข้าไปนะครับอันนี้คือแผ่นไม้ท้องเรือนะครับผมนี่มันจะมีรอยแตกใช่ไหมเห็นรอยยึกยักยึกยักไหมต่อไปก็เป็นแผ่นไม้ดาดฟ้าเรือนะครับก็จะมีรอยแตกอยู่เหมือนกันนะครับใส่เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นเครื่องตกแต่งนะครับผม มันน่าจะเป็นร่องรอยที่คุณไอซ์เบิร์กซ่อมก่อนที่เรือ Going Merry จะแล่นได้ครั้งสุดท้ายเนาะใส่เข้าไปนะครับ ก่อนมันพังนั่นแหละ สีทองสวยงามนะ แล้วก็อันนี้หัวเรือครับหัวเรือก็จะต้องเปลี่ยนหัวเรือนิดนึงครับ จะต้องแบบว่าเพิ่มร่องรอยว่ามันถูกซ่อมมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็หยิบขึ้นมาครับนี่เลยนะฮะหัวแมรี่แบบว่ามันจะมีรอยเหล็กปะๆถูกไหม ตรงโคนหัวนั่นแหละครับผมร่องรอยว่ามันถูกซ่อมมาแล้วครั้งหนึ่งพร้อมพังนั่นเองนะครับ แล้วก็เอาเรียกได้ว่ากรอบทองนะไอ้ตรงนี้มันแบบเหมือนเอามาช่วยยึดมันคือส่วนหนึ่งที่คุณไอซ์เบิร์กซ่อมให้นั่นแหละครับ แล้วก็ติดเข้าไป ส่วนตัวเราว่าติดแล้วมันสวยมากเลยนะ มันดูไม่ใช่ชิ้นส่วนที่ถูกซ่อมเท่าไหร่นะ ต่อไปนะครับก็คือแผ่นไม้นะบนดาดฟ้าเรือนั่นแหละ นี่มันจะเป็นรอยแตกที่ประสานกันกับของเรืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ไหนลองเอามาประสานกันดูซิ มันคือรอยแตกเพิ่มความสมจริงนะฮะว่าเรือลำนี้ได้พังลงแล้วจริง ๆ นะครับผม นี่มาส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวเชื่อมของรอยพังรอยแตกของเรือ Going Merry นะครับใส่เข้าไปนะครับ นี่ยัดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมมันจะมีแบบส่วนพังตั้งแต่ด้านบนของเรือลากลงมาส่วนท้องเรือเลยนะครับ นี่ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ขอพักหัวเรือไว้แป๊บหนึ่งนะฮะ เรามายุ่งกับเสากระโดงเรือดีกว่า ส่วนที่ถูกทำลายมากที่สุดในเรื่อง โดนเผา โดนลูฟี่หักนะครับผม นี่เห็นไหมมีรอยแบบว่ารอยเหล็กปะเนี่ยเพียบมากสมบุกสมบันมากๆเสาเรือลำนี้นะครับ แล้วก็ติดส่วนที่น่ารำคาญมากยุ่งยากมากในการติดตั้งนะฮะ นั่นก็คือระเบียงชมวิวบนเรือนะครับ นี่ติดเข้าไปปึก แล้วก็ติดใบเรือกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเข้าไปครับ แล้วก็ต้องยึดเกราะให้ติดเข้ากับตัวเรือ แล้วก็ใส่ส่วนต่างๆ เพราะว่างานมันละเอียดอะเนาะ คืองานละเอียดเนี่ย detail มันดีแต่ว่าตอนต่อมันวุ่นวายน่ารำคาญมาก
ต่อไปเปลี่ยนฐานนะครับ ดึงฐานอันเก่าทิ้ง แล้วก็ใส่หัวอีกอันนึงเพื่อมารองรับเรือที่มันโง้มไปข้างหน้าเนาะฐานมันก็จะโน้มไปข้างหน้าเหมือนกับเรือนะครับ ในที่สุด footage กว่า 2 ชั่วโมงก็ใกล้เสร็จแล้วครับ เราจะเอาเรือทั้งสองส่วนที่แยกออกจากกันมาต่อเข้าด้วยกันนะครับ นี่เลยเห็นเดือยเดือยไหมมันจะมีเดือย 2 อันนะครับ นี่แล้วก็ยึดใส่เข้าไปนะครับ เพื่อให้เห็นว่าเรือเนี่ยมันหักเป็น 2 ส่วนจริง ๆ เหมือนในการ์ตูนเนาะเหมือนในเมะนะครับ ของเล่นเจ้า detail ของเราก็ยังไม่จบครับ เพราะว่ามันจะมีตุ๊กตุ่นของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางที่ยืนดูเรือ Going Merry เนี่ยมอดไหม้แล้วก็จมลงสู่ท้องทะเลนะครับ ก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดเลย กลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ป้าโคโกโร จินนี่กอมเบ พวกนั้นนะครับ แกะออกมานี่ก็จะมีเรือ2ลำนะฮะลำเล็กเนี่ยเอาไว้ให้ลูฟี่ยืนอยู่คนเดียวเนาะเพราะลูฟี่เป็นคนจุดคบเพลิง แล้วก็เผาเรือและปล่อยแมรี่จมสู่ลงทะเลนะครับนี่แบบนี้เลยแล้วก็ใส่เข้าไปใส่โคตรยาก ดูขาดิขามันเล็กมากอะเล็กกว่าแบบนิ้วก้อยหลายสิบเท่านะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ แบบนี้เลยนะครับ ต้องสคริปต์นะครับ เพราะใส่จริงประมาณแบบ 5 นาทีกว่าจะยัดเข้านะ เพราะมันเล็กจริง แล้วก็ติดเรียกได้ว่าทะเลแล้วกัน เป็นชิ้นส่วนว่าแบบนี่มันเรือนี่มันลอยอยู่บนน้ำนะจ๊ะ อะไรทำนองนี้ แล้วก็วางไว้ครับ เรืออีกหนึ่งลำนะครับผมสำหรับลูกเรือกลุ่มหมวกฟางเนาะก็ตามหลังกล่องเลยครับ นี่ยืนเรียงกันเท่เลยนะครับ ยืนร้องไห้ล่ำลาเรือ Going Merry นะครับ นี่เห็นไหมมันเล็กมากเลยนะ ถ้าเทียบกับหัวปากกาในการวางนะครับ <laughs> ใส่ยากมากกว่าจะใส่ครบนี่คือแบบ 10 นาทีได้นะ ประมาณนี้เลยนะครับ เสร็จแล้ว นี่เริ่มจากซ้ายสุดครับโซงเอคิงโซโล นามิชอปเปอร์ซันจิ แล้วก็แฟรงกี้โรบินนะฮะป้าโคโกโรแล้วก็แมวชื่อกอมเบนะฮะแล้วก็จินนี่นะครับ มาสุดท้ายแล้วครับ ใส่ส่วนของน้ำทะเลเข้าไปให้รู้ว่าเรือลำนี้มันลอยอยู่นั่นเอง และนี่จะเป็นซีนในตำนานไม่ได้เลยครับ ถ้าขาดคราบาวทาแมนผู้พิทักษ์ปกปักรักษาเรือเนาะถ้าเป็นในไทยก็เรียกว่าแบบแม่ย่านางเนาะผู้ปกปักรักษาเรือ Going Merry ลำนี้นะครับ สุดท้ายครับ ปักธงติด apostrophe S นะครับแสดงความเป็นเจ้าของติดธงกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเข้าไป แล้วก็ติดเพดานของ สวนส้มของคุณเบลเมลเข้าไปนะครับก็เอาสวนส้มออกแล้วเนาะก็เหลือแต่โครงเปล่าๆก็ติดลงไปแบบนี้เลย เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับ และเรือลำต่อไปที่เจ๋งไม่แพ้ Going Merry นั่นก็คือโกไคกาเลออนของโกไคเจอร์ มาฮะ มันจะมีลำเล็กๆประมาณ 5 ลำนะฮะ เอาสีชมพูออกมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ นี่หักมาเป็นขาแบบนี้ เอาสีเหลืองมาหักให้เป็นขาเหมือนกัน อ่ะ ใส่เข้าไปนะครับฟรึบ มาฮะส่วนลำตัวครับของโกไคกาเลออนนี่เอาเรือลำหลักของเรามาเลยนะฮะแล้วก็พับส่วนต่างๆที่มันลอยฟ้านะฮะแล้วก็หักเข้าไปให้เป็นทางเดียวกันแบบนี้เลยนะครับแล้วก็หักใบเรือนะครับใบเรือหน้าใบเรือหลัง พับตรงหน้าอกนี่ตาโจรสลัดนะครับโจรสลัดขบวนการ5สีหลังจากนั้นครับทำการแหกหน้าเขาออกมาดาบล่วงเลยนะฮะนี่มันจะมีหน้าเขาซ่อนอยู่ในเรือนั่นเองนะครับใส่ขาครับนี่ซ้ายและขวาครับว้า มาแขนครับผมแขนสีเขียวนะฮะหักรถออกแล้วก็ดึงมือออกหักล้อรถหักล้อรถแล้วก็ใส่เข้าไปเป็นแขนซ้ายนะฮะและแขนขวานะครับผมดึงหมวกออกไอ้ตรงนี้มันจะกลายเป็นหมวกของหุ่นยนต์นะฮะแล้วก็ใส่มือขวาเข้าไปเรียบร้อย นี่เป็นไงฮะมันจะดูมีความเป็นโจรสลัดไหมมันจะดูแบบหัวมันกลมๆนะเหมือนไอ้โม่งนะฮะและไอ้โม่งก็หายไปทันทีที่เราใส่หมวกของโจรสลัดและทำการหยิบดาบออกมาฮะแล้วก็แยกดาบออกเป็น2ส่วนแบบนี้เลยนะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมโจรสลัดแบบว่าควรมีดาบ2อันแต่ก็เท่ดีนะฮะเป็นกิมมิคของโจรสลัดเนาะใส่ดาบเข้าไปนะฮะขวาซ้ายซ้ายขวานี่โกไคโอมาแล้ว คราวนี้ครับเรามาดูลูกเล่นสุดเจ๋งเจ๋งจริงๆนะฮะนี่เห็นข้างหลังไหมมันจะแบบว่าหมุนๆได้นะครับเห็นไหมหมุนด้านหลังแล้วด้านหน้ามันก็จะมีความแบบขยึกขยักขยึกขยักเดี๋ยวหันไปให้ดูด้านหน้านะครับพอเปิดครับหมุนหมุนหนึ่งครั้งหมุนหนึ่งครั้งไปทางขวานะครับมันก็จะเปิดขึ้นมาทีละบานทีละบานเหมือนสมบัติที่อยู่ในหีบแล้วถูกเปิดออกและตรงกลางก็เป็นปืนใหญ่นะครับผมแต่ถ้าหมุนไปทางซ้ายทุกประตูจะเปิดพร้อมกัน คราวนี้เรามาดูหุ่นเสริมกันบ้างนะครับเรายังมีไม่ครบนะมีแค่3ตัวเท่านั้นเองนะครับมาครับตัวแรกนะฮะมาจิดราก้อนจากมาจิเรนเจอร์นั่นเองนะครับผมคือหุ่นตัวซ้ายเนี่ยมันสามารถแปลงเป็นมังกรได้นะครับซึ่งมังกรตัวนั้นเองก็เป็น inspire ให้กับมังกรสีแดงตัวขวามือนะครับ
มังกรมาจิดราก้อนของโกไคเจอร์หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังเป็นรูปตัว M เนาะมาจิเรนเจอร์ แล้วก็แยกส่วนครับเพื่อเอาไปใส่ตามชิ้นส่วนต่างๆของหุ่นยนต์ตัวใหญ่นั่นเองนี่ส่วนขาครับใส่เข้าไปในหีบสีชมพูแล้วก็ปิดฝาแบบนี้เลยนะฮะสีเหลืองเช่นกันลูกเล่นที่เจ๋งมากนะเดี๋ยวมารอดูกันได้เลยนะครับอันนี้ปีกนะฮะก็หักปีกปักษาเช่นเคยนะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับในแขนของโกไคบลูแล้วก็สีเขียวเช่นกันนะฮะปิดพับเอาไว้ส่วนตรงกลางนะฮะเราก็จะเอาชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของมังกรยัดเข้าไปแล้วก็ทำการปิดฝาปิดหีบนะครับมาดูขุมพลังอันยิ่งใหญ่ของมาจิเรนเจอร์ที่โกไคเจอร์ได้รับกันครับ มีมังกรออกมาจากหุ่นยนต์จริงๆฮะเหมือนในซีรีส์เลย นี่คือหุ่นยนต์ที่น่าจะลูกเล่นดีที่สุดเท่าที่เราเคยเล่นมาเลยนะครับผมคือเราไปดูคลิปรีวิวฝรั่งอะแล้วเราว้าวมากจนเราตามเก็บทั้งที่เราไม่เคยดูซีรีส์นี้จนจบนะครับอย่างอันนี้ก็คือแกะฝาของหน้าอกสีแดงออกมาได้นะครับเพิ่มความสวยงามแบบนี้เลย
มาครับต่อไปนะครับคุ้มพลังจากเดกาเรนเจอร์ครับผมเรื่องที่เราชอบที่สุดนะครับผมนี่ซ้ายมือคือเดกาเรนเจอร์โรโบนะครับผมนี่อันนี้คือแพทน่าจะแพทสไตรเกอร์สีแดงทั้งคู่เลยนะครับผมซ้ายมือคือของเดกาเรนเจอร์ original นะครับขวามือคือของ โกไคเจอร์นี่สวยมากมาครับถึงเวลาแยกชิ้นส่วนก่อนเลยครับผมแบ่งได้ประมาณ5ส่วนนั่นแหละก็5ส่วนทุกอันแหละครับแล้วก็ใส่เข้าไปตามส่วนต่างๆของหีบต่างๆของหุ่นยนต์ฟังงงไหมแต่ก็นั่นแหละครับใส่เข้าไปแล้วก็หมุนครับเพื่อใช้พลังคอนเซปต์ของเล่นเรื่องนี้จะประมาณนี้ครับนี่ใส่เข้าไปตรงแขนนะครับ เหมือนปืน Gatling เนาะตรงล้อนะครับเป็นแบบกระสุนปืนออกมาแล้วก็ใส่ส่วนที่สำคัญที่สุดเข้าไปตรงหน้าอกแล้วก็ทำการปิดฝาแบบนี้เลยนะครับมาครับมาดูลูกเล่นกัน
เรนเจอร์คีเซ็ต เมกาโกไคโอเซตสมบูรณ์
ลูกเล่นของเวอร์ชันนี้ยังไม่จบนะครับนี่เราสามารถแกะตรงแขนออกมานะครับนี่มันจะมีความเป็นปืนอยู่นะครับนี่ตรงล่างครับแกะขึ้นมามันจะเป็นไกปืนแบบนี้ให้ใส่เข้าไปในมือนะครับผมก่อนอื่นต้องเก็บดาบก่อนตั้งนานยังไม่ได้เก็บดาบเลยนะครับนี่เหน็บดาบไว้ซ้ายและขวาแบบนี้เลย หลังจากนั้นทำการใส่ปืนลงไปนะครับนี่ D Magnum เนาะนึกถึง D Magnum ของแบบเดกาเรนเจอร์เลยนะครับ เท่มากเท่มาก และสุดท้ายนะครับผมนี่คือขุมพลังสุดท้ายที่เรามีและนั่นก็คือสิงโตของเกาไลออนนั่นเองนะครับผมส่วนหุ่นนินจาของเฮอริเคนเจอร์กับรถโกไคฟอร์มูล่านี่เรายังไม่มีนะครับถ้ามีเดี๋ยวทำคลิปรวมโกไคเจอร์ให้แบบดิบดีเลยคือตอนนี้เรามีไม่ครบไงเราก็เลยมันโจรสลัดเหมือนกันจะมาเป็นคอนเทนต์ชนกับโจรสลัดลูฟี่หมวกฟางแล้วกันอารมณ์ประมาณนี้มาถึงถอดดาบออกก่อนเลยครับเพราะว่าดาบนี้เราจะต้องมีที่วางดาบที่ใหม่นะครับของหุ่นตัวนี้ หยิบแผ่นๆแท่งๆอันนี้ออกมานะครับไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับมันเป็นเอาไว้สำหรับใส่ดาบนี่ใส่ดาบเข้าไปนะครับ นี่ด้านบนและด้านล่างนะครับนี่ดาบสองคมนะครับเท่มากนี่คืออาวุธของหุ่นเซนไตที่เราว่าเท่ที่สุดเลยนะต่อมาครับผมทำการถอดขาครับเพื่อขึ้นขี่สิงโตแบบนี้เลยนะครับนี่ขาซ้ายขาขวาออกนะครับแล้วก็จะไปใส่บนสิงโตเนาะนี่บนสิงโตเห็นไหมมันจะมีร่องๆกลมๆอยู่2อันนะครับตรงนี้นั่นเองใส่เข้าไปนะครับนี่โจรสลัดขี่สิงโต เท่มากเลยพลังจากกาโอเรนเจอร์แล้วก็ใส่อาวุธครับเพิ่มความเท่นะครับก็สวยมากเลยนะเป็นแบบขี่สิงโตนะ
เสร็จสมบูรณ์
แล้วก็เราสามารถกดปุ่มให้สิงโตคำรามได้ ต่อไปก็สิงโตพ่นไฟนะครับกดอีกครั้งหนึ่ง มาครับต่อไปหัวสิงโตนะครับผมหัวสิงโตนี่ยังมีลูกเล่นซ่อนอยู่อีกมากมายนั่นก็คือนี่เลยนะครับแค่สวิตช์ปิดเปิดก็เจ๋งแล้วนะนี่เดี๋ยวเอาให้ดูนะครับ มันคือเสียงเรียก Power Animal ของกาโอเรนเจอร์แบบคิดถึงมากสิงโตตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆลูกเล่นยังไม่จบครับแม้แต่หางนี่ก็ถอดออกมาได้นะครับแล้วก็ขาสองข้างนี่ดึงออกมาแบบนี้เลยแต่ขามันจะเล็กหน่อยนะแล้วก็ลำตัวครับออกมาเป็นดาบนะครับเรกะไดซันโตของชินเคนเจอร์นะครับนี่แฟนชินเคนเจอร์นี่ต้องนึกภาพออกแน่นอนเลย ไปต่อครับเอาขาใส่เข้าไปในหีบสมบัติของสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะฮะต้องพับออกมาก่อนแล้วก็ดึงตัวยึดออกมานะครับนี่เห็นไหมเห็นสีชมพูชมพูใช่ไหมมันคือขุมพลังของขบวนการ5สีอีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องอะไรฮะ <laughs> เดี๋ยวลองใส่ให้ครบก่อน2ข้างแล้วเดี๋ยวรู้เลยและต่อไปครับผมเอาสิงโตหัวสิงโตใส่เข้าไปตรงกลางลำตัวแบบนี้เลยนะครับผมโอ้ดูเท่มากนะแล้วก็เอาสะพานตรงกลางออกนะครับนี่จะเสร็จแล้วต่อไปเปลี่ยนหมวกนะครับผมหมวกโจรสลัดไม่ตอบโจทย์ครับนี่ต้องเอาหางสิงโตมาทำเป็นหมวกแทนนะครับแยกออกมาเป็น2เขาแบบนี้นึกว่ามาสเตอร์กาแท็กไม่มันคือหัวซามูไรเท่มากนะหมวกนี้เราชอบมากเลยถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยกับพลังอันยิ่งใหญ่ของชินเคนเจอร์
ชินเคนโกไคโอเสร็จสมบูรณ์
และหุ่นร่างสุดท้ายที่เรามีครับนั่นก็คือพลังจากชินเคนเจอร์นั่นเองเห็นไหมฮะนี่ชมพูแขนขวาสิงโตก็อยู่ตำแหน่งตรงกลางเหมือนกันอะไรอย่างนี้คือสิงโตตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั้งชินเคนเจอร์แล้วก็กาโอเรนเจอร์เลยนะครับคุ้มมากมาครับสุดท้ายติดอาวุธเพิ่มความเท่เราว่านี่คือร่างที่เท่มากๆเลยนะฮะติดอาวุธเข้าไปครับนี่ดาบสองคมของยอดซามูไรและโจรสลัดงงมากสรุปเป็นซามูไรหรือเป็นโจรสลัดนะครับแต่ที่แน่ๆถ้าให้จัดอันดับความสวยของร่างในหุ่นยนต์เซนไตแล้วว่านี่น่าจะเป็นร่างหนึ่งของหุ่นยนต์เซนไตที่สวยที่สุดเบอร์หนึ่งเลยนะครับสวยมากเลยอะคอนเซปต์ซามูไรเอยอะไรเอยแบบดีชอบจริงๆครับตัวนี้และสุดท้ายครับผมเรกะไดซันโตอาวุธของชินเคนเจอร์และตอนนี้ก็ได้เป็นอาวุธให้กับโกไคเจอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับดาบไฟใหญ่โตมโหฬาร สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใครชอบก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์นะฮะแล้วก็ฝากเราในแพลตฟอร์มต่างๆด้วย Facebook YouTube TikTok IG นะครับผม IG ก็ for IG DM มาคุยกันได้นะครับผมคุยกับเราก็ใน IG เลยส่วนใน TikTok ก็มีไลฟ์เล่นของเล่นมีคอนเทนต์เกี่ยวกับของเล่นเกี่ยวกับการ์ตูนลงตลอดใน TikTok นะฮะไป follow ไว้ไม่พลาดแน่นอนนะครับผม Facebook ก็มีไว้แล้วกันไว้แจ้งข่าวสารนะฮะก็คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทำยากแล้วก็ใช้เวลาทำนานมากขอกันในไลฟ์มานานมากกว่าจะทำเสร็จนะฮะ ไปฮะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ชอบก็ฝาก sub ไลค์แชร์นะฮะ เจอกันทุกคน